อ่านะครับ ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Mod ฟังกี้ดีเห็นนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod อ่า ballistic สองจุดศูนย์ นะครับ หรือเป็นเพลงสุดท้ายของ whitty นะครับผมนะ ที่เป็น whitty หัวเราะนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับจะมีความยากอยู่ที่ระดับนรกเลยนะครับผมนะคือโคตรยาก นิ้วระเบิดได้เลยนะครับผมนะอ่าอันนี้พูดเล่น จะมิสเยอะมากเลยนะครับนอกจากนิ้วคนนั้นจะเร็วจริงนะครับผม อันนี้เป็น ballistic สองจุดศูนย์ นะครับผม ที่เป็น whitty หัวร้อนแล้วจะเป็น fun size whitty นะครับ ผมแถม fun size whitty มานะครับผม แล้วผมก็แถม background ด้วยนะครับ เป็น fun size whitty vs fun size whitty vs เอ่อ whitty นะครับ whitty หัวร้อน background ไม่เป็นนะครับ เป็นตัวเกมแขนจินนะครับผม ก็ขอบคุณ เอ่อ ballistic สองจุดศูนย์ จาก เอ่อ JTH channel เลยนะครับ ขอบคุณ ballistic สองจุดศูนย์ จากช่อง JTH channel เลยนะครับผมนะ นะครับผมนะ ก็มันก็ตายแล้วนะครับผม วันนี้ยากมากเลยนะครับผมนะ ซึ่งถ้าใครไม่อยากพลาด mod ใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็สวัสดีครับ